สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวบอยแล้วก็พี่เฮาดินแล้วก็พี่ศรีแม่นิดครับพากันมาเลาะเบิงหน่อไม้โจด อ่าเพื่อสิหาไป อ่าโฮมกันนะครับ ไปร่วมร่วมกันเอาไป เฮ็ดกระเพาะปลาเฮ็ดโรงทานวันที่เก้าครับมือมือ มือวานนี้บ่าวบอยกับพี่เฮาดินก็ไปให้กันนะครับก็เอาไปต้มเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาหาอีกมื้อนึงครับผมพี่น้องครับได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานเมื่อสุขุสุขคนนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับผมสวัสดีครับ เปิดคลิปว่ามาหาหน่อไม้โจดว่าซ่านพี่น้อง หน่อไม้ไร่ครับผมพี่น้องโอ้ยนอนหนึ่งเครื่องมาหนีบ ทำไมมันหนีบกันวะอย่างนี้ล่ะครับ โอ้ย นี่ หน่อไม้ไร่ครับเอาหน่อไม้ไร่ งามๆครับไปเฮ็ด ใส่กระเพาะปลาครับ มันจะหวานครับหวานจ้อยๆ <laughs> หน่อสองหน่อสอง นี่ งามๆครับ หน่อหนึ่งครับ หมดครับ นี่ งามครับ ครับผม นอนหนึ่งครับ เดินน้ำไม้สีหานอ อืดอืดครับพี่น้อง ยางแต่เดินโดนมันได้พออีกอยู่ครับ เห็นสีหานอไปเห็นอีกเลยครับผมโอ้พอแล้วครับพี่น้องผม เออนอหนึ่งครับ อืม พอดีพอดีครับ มีสองหนอซ้ำกันเลยครับ โอ้หนอหนึ่งครับ ว้าว หนอนี้ครับพี่น้อง หนอนี้ใหญ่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 เลย โอ้ย อ่อนบ่อ่อนครับผมพี่น้องเบิ่งป่องมันครับ มันอ่อนเลยครับผม นี่ ป่องขาวๆอ่อนครับ หมดไตหลุมๆพี่น้อง ครับ อยู่ใส่เงา เงาลงมาอยู่ใส่แล้วครับผมพี่น้อง เอาสิมาเบิ่งหน่อไม้เหี่ยวซะเลยครับผม มันผัดบ่เหี่ยวครับ <laughs> ผัดมีหนอ โอ้แก่ตัวนี้ แก่แก่แก่ ครับ หน่อตัวม มีแก่มดไปยุ่มยุ่มอยู่พี่น้องเออนะ เจออีกหนึ่งหน่อสวยๆครับ หน่อไม้ไผ่ปลาครับ ไผ่ปลาสวยๆครับไปไปต้มใส่กันครับผมพี่น้อง ต้มทำกระเพาะปลาหน่อไม้บ้านเฮาหากินง่าย ถ้ามี <laughs> ถ้ามีครับผมพี่น้อง กรอบๆครับผม หมดพี่น้องครับ ใจงงๆเลย ใจงงๆเลยพี่น้อง หมด หมดหมดหมด หมดขั้นครับ ครับ ปาดนอนนี่พี่น้อง เฮ้ย นอนปักง่ายเลยครับ อุ้ยอ่อนๆครับพี่น้อง อุ้ย นอนนี่ครับ โอ้ อยู่ไกลๆกัน อยู่ไกลๆกันเอื้อนใส่กันครับผม ตอนแรกแยกข้างกันไปครับ คนละมอง ครับ เดี๋ยวไปอีกนอนึงครับข้างในครับ สองนอสามนอ สี่นอ เปิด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  สี่นอเลยครับผมพี่น้อง กอเลียวกอเลียว นอไหนก่อนครับ นี่ นอเป็นกรอบครับผมพี่น้องดังปัวปะปัวปะ ครับ โอ้ สี่นอครับผม ครับ พี่น้องครับ นี่ สวยๆครับ นอหนึ่งครับผม สองนอผมตัวพี่น้อง ครับ โอ้หมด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 พี่น้อง อุ้ยหมด จะเอาอยู่บ่หรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมดขั้นพี่น้อง
บ่าวบอยครับ
ครับผมสวัสดีครับ หักหน่อไม้ก่อนครับผมพี่น้อง พี่หัวดินครับผม
สวัสดีครับ
เพิ่นเอิญบ่าวบอยมาเอาหน่อไม้ครับโอ้นี่เด้
เอาอีกตัวหนึ่ง
นี่เด้อ้ายเอาคนนี้ก่อน
บ่เห็นเลย
ไปถึงห้องน้ำเลยข้ามสาบลาไปเลย
ครับผม อ่าพี่น้องเนี่ยนอหนึ่งครับ
เอา
สองนอผลพี่น้อง
หาดินเนี่ยบาบอยมาหาเขาครับ ที่ที่ดินน่ะ
เอานะ
ของที่ดินน่ะก็มีบาบอย
อันนี้สิไปเฮ็ด กระเพาะปลาครับพี่น้อง
เอาเพิ่นไปที่แต่คนพ่อเราพ่อแม่นบ่
บ่แล้วเมื่อวานนี้ ได้บ่ทันได้วันนี้มือหามื้อนี้ก็สิพอแล้วล่ะ
คุณนอกว่าไงนึงผมตักเชิงเลืองของล่างผม
พี่น้องหนองามงาม ครับผม โอ้ยเบิ่งเลยครับ เบิ่งหน่อไม้นี่พี่น้อง สั้นเธอเลยเฮ็ดเพอเวอร์อยู่พี่น้อง เสียบเลยเสียบเลย อืม มาเลยครับ สวยๆงามๆเลยพี่น้อง นี่อีกหน่อหนึ่งครับ
กำลังเอาตรงไหนครับ
อึ๊บกำลังออกมาใหม่ครับ
เอาดินเต็มตัวเลย
พี่เขาดินเอาตามาเต็มตาแล้วครับ มาบ่อยเอายามมา ครับผม
ครับ
ไม่เห็นหรือไม่เอาครับ ว้าวว้าวว้าว นออะไรกรอบๆครับ ได้สามสี่กอนี่ก็เหลือเฟือแล้วตัวนี้ งามงาม หมดกะหลายหลาย อุ้ย โปหมดแล้วครับผมพี่น้อง ครับ
เมื่อยอยู่เนาะ ไปเมื่อยบ้าง
ขนาดมาข้าวเดียวกัน เมื่อยแล้วเนาะ สองนอนสูงหนึ่งครับผมพี่น้อง นอนห้าวแขนนี่ครับ ขึ้นแบบสูงเลย ไม่เอาสองหน่อ คุณครับ สองหน่อบักใหญ่ครับอ่ะ หืม ครับ
ทางผีกระไดนี่ เป็นนั่นแหละ
ครับ สองหน่อครับ หน่อหนึ่งครับ ครับผม ใครคอยขอแล้วไอ้มัน พี่ย่างน้ำทางสิ พากันย่างออก ไปหารถเหรอครับผมพี่น้องครับ
เงียบ
ฮะ
เงียบจริง
โอ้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  ตก
ไหนยายบ้าดิเอาไป
ไปเฮ็ดลงท่าน ได้บุญได้พลาอานิสงส์ไปนำกันเด้อครับ
ข้างตัวก่อนใหม่หลายบ่ได้ออกไปวัด
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปรับชมคลิปของบ่าวบอยพี่ฮอดิน คลิป คลิปนี้หรือทุกๆคลิปโดยเฉพาะคลิปนี้ครับบ่าวบอย กับพี่ฮอดินพากันมา เลาะหาเอา
ยายท้องกับพ่อสมบัติใส่ปูน
หาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ด กระเพาะปลาเฮ็ดลงท่านวันที่เก้านี่ครับผมพี่น้อง แม่กับบ่สำบายครับคุณยายทอง เพิ่นล้มตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับผม
ผมใส่ปูน
ล้มใส่ปูน
ยางมาท่านไหนเลย
วันนี้ เมื่อวานนี้เอาเพิ่นมา อาบน้ำครับ สาหัว นี่เพิ่น กับนี้ก็ ว่ามื้อเช้านี้ลุก นั่งบ่ได้ว่าซั่นครับ
ผี
ปวดขี้ปวดตดไปแล้วครับผมพี่น้องผู้เฒ่า ว่าบ่ได้ไปตัดตังครับ เอาตังไปเฮ็ดแบบชั่วคราวนะครับ
โถส้วม
เฮ็ดคือถั่วส้วมเลยพี่น้อง <laughs> เอาลูกหนูไปไปตัดให้เพิ่นครับแล้วก็เฮ็ดเป็นกลมๆนะครับผมพี่น้องเอากระคุน้อยไป ไปรองไว้ ลุกบ่ได้นั่งบ่ได้โย่ ผู้นึงโจมเอาครับ ผู้นึงโจมเอานั่งเอา
ฟังไประบบบ้าบ่อย
ไปแล้วมาละ มีแต่กลางๆแถวกลางๆไม่ทันได้ไป เฮ็ดแนวอยากแนวกินตัวที่แล้ว อยากน้ำฟ้าน้ำฝนน้ำครับผมพี่น้อง
โอ้
<laughs> ความทรงจำกลับขึ้นมาแล้ว
อีเบอร์เก
ยาหมดพี่น้อง
ยาผีมาพ่อเบิด พวง
ยาสีมหาโพธิ์หมดปวงว่าจะ
แม่ เมื่อยเมื่อยแล้ว เมื่อยจังเลย หอมแพ้
มาพี่แม่มาพี่ เสียงเมนิดครับ เมนิดเพิ่นมาฝาก ด้านครัวครับผม บอยกับพี่ข้างดินไปฟังทั้งทีครับ
วันนี้บ่ได้หาบเรื่องหรอบ่
กกบกไง
บ่เห็นหน่อไม้เลย
กกบกไง ต่อไปปลาแถวนี้ก็สิบ่มีเด้ครับผมพี่น้องกกบกกกนี่ก็
มาหาหน่อไม้ไป
ก็สิบ่มีแล้วครับผม
มาหาหน่อไม้ไผ่ไร่
มันเป็นอหย่างที่แบบว่า ที่แบบว่า เขาขีนไปได้ครับผมพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดฝายครับฝายน้ำล้น แถวป่าตัวนี้ก็ถูกที่ถูกบุกเบิกออกหมดเลยครับ เป็นฝายน้ำล้นครับ ครับฮอดรถแล้วครับผม เอา ยางหมดอีหลีครับผมพี่น้อง <laughs> คือคือแต่
ลมหายใจเข้า ว้ายมาหาทายยัง
ฟังดูบ่
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก <laughs> เอาคือเม็ดแท้
ครับผมนี่กระตาพี่หัวดินครับพี่น้อง กระตาพี่หัวดิน
ชนะเลิศการประกวด
นี่ นี่กระตาเอ้ย งามแม่พี่น้องงามบ่แม่นกระตาโอ้ย งามบาบอยครับ กระตาพี่หัวดินครับ เนาย้อยสำแข็งพี่น้อง อันนี้ของแม่นิด
เอากระตาไผสนี่ไอ้ย่ามไผนี่
ของแม่ล่ะ
นี่
ของอีแม่
ปูดเขาอีเมลแล้วแบกอยู่ปูด
ของของพี่สี
เอ้าแน่มันต้นใหม่ก็นำมาท่าแล้วปีนอยู่
<laughs> ยอดบกบ่
เออ
นี่ของพี่สีครับ นี่ไปต้มใส่กันครับผมพี่น้องครับ
อ่าพี่สีแน่มันเพิ่งไปใหม่แล้ว
มัน เต็มเต็มครับผมเต็มเต็มมิตรนองงามๆครับเอินหายายสีเนี่ย
ไอ้สี
ปุ่นปุ่นปุ่นพี่น้องเสียงยุบย้อยอัน
มาเด้อ
ลงมาเด้อพุ่น เจ้าเจ้าเพิ่งเห็นบ่แม่
อืม
แม่เอายางมาใกล้ๆกันนะ
เขาก็เบิ่งเขาก็ตาเขาก็เบิ่งอันนั้นอยู่เนาะ
อุ้ย มี
เอาอยู่ต้นเห็นไหม
มีแต่ยอด
บ่สุดไปสุดบ่
สุดยอดเลยอันนี้สุดยอดเลยเนี่ย
บ่แม่นไปสุดบ่
แต่สุดแต่มองหันกับมานี่นะครับบ่ได้ไปเฮิ่นเสื้อ
<laughs> ครับผมพี่น้อง อันนี้แม่เพิ่นว่ามีตัวหน่อไม้เหี่ยวเหี่ยว อันนี้ก็ได้เจอหน่อไม้หนอ
ไอ้สีมันหาอยู่แถวนี้
เหี่ยวเหี่ยวคือกันนะครับ
มันไปเอาซะมันคือได้หน่อไม้อันนี้ไว้แท้
เออ
เนาะ
มีตัวหน่องามๆเนาะแม่เนาะ
เออ
นี่ล่ะต้ม
อืมแสดงว่า
ก็เลยเอิ้นหาเจ้าอยู่ปลายบกพุ่น
ว่าไม่ตีไปรอปีนกินหมากใหม่อยู่
ก็ว่าย้ายสิไปปีนปลายบกยังไงเนาะก็ว่า
โอ้
ไปห้องอยู่สูงแท้
จะเอาหน่อไม้แถวน่ะแม่นบ่
แม่นทำไมภาษานี่ล่ะ
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้กับพากันโศกมัน โอ้ยได้มีแต่ผู้ได้บุญเต็มๆครับผมพี่น้องเบิ่งแน่
เอาหาที่ไหนมีสี
มีแต่ผู้ได้หน่อไม้หลายๆครับผมพี่น้องมีแต่หน่องามๆหน่อไม้ หน่อไม้ไร่สองยามครับ
ผมละพูดบ่ถึง
อืม
หน่อไม้ไร่สองยามนี่
ทำนี่ล่ะ
แล้วจะออก
ของแม่นิดครับยามที่สามครับหน่อไม้ไร่อันนี้หน่อไม้ไผ่ปลาครับผม
แม่นแล้วจะ
นะครับก็ที่พากันไปปอกต้มนะครับผมพี่น้อง
ทำไมไฟฟ้า ทำไมไฟฟ้าจังอ่อน
ปอกต้มปอกซอยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจก็ เป็น พลังแรงใจให้ทีมงาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานแล้วก็พี่เฮาดินถิ่นอีสานสาวเมอีสานพะเลาะครับตลอดจนแม่แม่พี่พี่นานาทีมงานของบ่าวบอยพี่เฮาดินมาสุกูทุกคนครับผม
นี่นี่คือใหม่คันกอเอาเสียมันนั่นเถอะค่ะคันเอาสีคันกอมาสิได้หลายกว่านี้
สำหรับที่นี่บ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับสก่อนครับพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไอ้ แม่สีถามว่ากล้วยตัวผู้หรือตัวแม่
ว่าหยัง
หื
คุยยัง
กล้วยที่ไปเบิ่งน่ะ
ไปลบไปเบิ่งกันล่ะ
โอ้
มันออกลูกตัวผู้หรือตัวแม่
จาก งัวเบียงขี่ซื่อๆมันออกกำมันเป็นไงอันนั้นนะมันเป็นไงอีหยังติดอยู่ก้นมันซื่อๆเป็นฝุ่นกับเฟี้ยง บ้าบอยว่าน้ำอันนั้นมันออกพุ่นว่าไปหอดเป็นเป็นเฟี้ยงกับขี้ฝุ่นมันติด
อยากไปเบิ่งกระนันกะว่าโลดเป็นหยัง มาแก้ตัว
<laughs>
เอาน้ำขุ่นๆนะลูกนะ
เห็นมันตรงนี่แหละ
เอาไปให้ไม่สีแบบนี้
<laughs> เขาเอา